สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับมาผ่อนคลายนะครับ อยู่ที่ร้าน อิหล่าฅำแพงนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยากให้ชมบรรยากาศ ร้านนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ อยากให้ดูนะครับผม นี่เดี๋ยว ก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นวันธรรมดา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับติดถนน เส้นที่จะไป ยางชุมน้อยนะครับ จะไปอำเภอยางชุมน้อย เดี๋ยวเดินลงไปให้ดูบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ มี ทุ่งนานะครับ ข้าว กำลังงาม คาเฟ่นา อีหล่าฅำแพง นะครับ สวยงามนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็ แวะ ดื่มกาแฟนะครับ มีข้าวด้วยนะครับ มีข้าวก็มี ใครที่จะมากินข้าวก็มา กินได้นะครับ มีทางเดินลงไป ฝั่งนู้น มีทางเดินลงไปด้วยนะครับ ให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ เดี๋ยวเดินไป โอเค มาง่ายครับ สะดวกครับ ติดถนนเลย สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ